AFK มี 11 คนใน clan ที่จอสโนมี 10 คนใน clan
โอ้โห21แล้ว21แล้ว21แล้ว
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมเปิดคลิปมาผมถึงถือ AK เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ น้องผมชวนให้ผมมาช่วยกันบ้านครับ ผมก็เลยเข้ามา แล้วคนที่จะมา raid คือลุง uncle ครับ คลิปนี้ก็อาจจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะผมเป็น FC ลุง love love คลิปนี้ผมขออภัยนะครับ ไมค์ช็อตหนักมาก ถ้าใครทนฟังไมค์ช็อตไม่ไหว สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับ ผมขออภัยจริงๆ ตอนนั้นผมไม่ได้เช็คว่าไมค์มันช็อต ทุกคนพร้อมที่จะไปดูตอนที่ผมกันและโดนลุง raid หรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยครับ
โอ้ยไอ้เฟรมพี่ล้มอ่ะเนาะมันล้มไปตัวหนึ่งนะมันล้มตัวหนึ่ง
โอ้
กองเขียวบนอ่ะวิยาได้รอด
โอ้โหเบิ้ลหัวสองหัว
มันอยู่ตรงไหนซื้อมึงอ่ะ
ยิงยับเลย
มันมีจุดหนึ่งอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะ5-6 คนเลยอ่ะถ้าฟ้าเอ็ม
ใช่
ตรงหน้าเราหน้าที่เนี่ยเหรอ
เออ
ได้ตายหมดเลยอ่ะ
แซมเหรอ
ไม่รู้
ไม่ถึง
กัน
ไม่โดนเลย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 
กันหมดกันหมดกันหมด
เลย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 
เต็มคาหรอ
ตายตายตาย
ตายตายอีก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 
ถล่มบ้องแล้วถล่มบ้องแล้ว
พี่มันน่าจะตายกันเยอะ
กระหน่ำแล้วมันกระหน่ำแล้วมันกระหน่ำแล้ว
อยู่นี่มันเป็นเยอะเลยอ่ะ ก็ต้องใช้เรียบร้อยทำตาย
เซตเอโคเอเคมีขึ้นมาเล่นเลย
รอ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 
เฮ้ยอย่างเงี้ยมา
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันไม่เห็นหรอว่ามันยืน
ตาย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 โป๊กโป๊กโป๊กตาย
ไอ้พวกมึงลองเก็บว่าแลนได้ลูก
เราคิวไม่ได้จริงๆเราทำ
ตาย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 110ตาย
ผมโดน
<laughs>
ยิงสโมองมองไม่เห็นที่อะไรเลย
มองไม่เห็นเลยยี่ติตุ๋ยได้อยู่แล้ว
สั่งยิงไม่ได้เลย มองอะไรอะไรในบ้านอ่ะ
ตอนนี้ซิวอะไรซิวไม่วันนี้ไม่ทำอะไร
โอ้โหลูกซองกู
แหลกจัดแม่งแหลก
เชี่ยนัดเดียวโคตรกากเลย บอก
โคตรแหลก
มันบอกว่าเป็น
จอร้องแล้วนะ
กันรู้ดูเลยเนี่ย
อุ้ยอ๋อเดี๋ยววันตาย
โดนว่ะ
อ๋อมันจะเข้าฝั่งนี้มันต้องเข้าฝั่งนี้
ภาพจัดไอ้เหี้ยสภาพจัด
แหลกตอนนี้แหลก
โอ้โหเหี้ยปาระเบิดไปไหนวะกู
จอสั่น
แล้วโอ้โหเข้าไปเมื่อกี้แล้ว
เข้ามาเราเนี่ย
ไม่คือไอ้โค้มันไม่วางตั้งแต่แล้วมันไม่ถึง
โอ้แหลกไม่ไหวแหลกไม่ไหวแล้ว
โอ้พี่ไอ้เหี้ยดูดิขนาดเซิร์ฟแม่งยังร้องอ่ะ
โอ้โหเลย
แล้วโหแล้วบ้านเราไม่ไหวไม่ไหวจริง
ต้อมทางนี้มันยิงมา เนี่ยน่ากลัวไปแล้ว อยู่ตามของข้างล่าง
โอ้ยเหี้ยซิลไงวะน่ะ เอ้ยมาเก็บศพได้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงที่มันยิงกันอยู่
ที่ในที่มาเลดนะ
โอ้ ระเบิดมาหน่อย
ไอ้ที่อย่างมัน
เยี่ยมมัน เอาน้ำมันอะ
กันยังไง
ไม่ไหว
ผมพี่
ไอ้นี่ขนาดยังไม่ได้เล่นในบ้านนะ
ไม่ทันยิงผมอยู่ชั้นรู้เลยพี่
วิชาเราแตกแล้วว่ะพี่
เฮ้ยแบบเราแตกแน่นอนเลย
ลูกบองแม่งน่าจะมีอย่าง200 300
โอ้ยิงบ้องไม่ออกไอ้เหี้ยแหลกไม่แหลกอ่ะ
ตาม
โอ้โหแถบแดงเต็มเลย
แถบแดง ไอ้เหี้ยโอ้ยค้าง
ตายตายตาย เข้าบ้านมาตายเข้าบ้านมาตายเข้าบ้านมาตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าเติมไม่แหละได้ที่กูไหวได้รอบอกแค่นี้
เบมปืน
หมอแหลก
ก็ไอ้น้อง
เดี๋ยวลองยิงเม็ดนึงก่อนแล้วก็ออกไป โอ้รูแม่งรูไอ้สัส เดี๋ยวน่ากลัวตรงนี้ไม่ไปนะ
ตายตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ไอ้โป๊โป๊โป๊มันจะเป็นโป๊สามศพเลยโป๊
ตายสองตายสอง
ไม่ได้อย่าไป
ตายสองตายสองไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหเกือบสามแล้วเหี้ย
ตามมันเข้ามา
เออเห็นแล้วรู้แล้ว เข้ามาเข้ามากัน อยู่ยิงอยู่เห็นปะ
โอ้โห
มัน
ของคิวในบ้านภายในหมดตัวหายหมดเลยในตู้
โอ้ย
ตายสองเฮ้ยกูตายหนึ่งเองไอ้โบ๊กโบ๊กโบ๊กเฮ้ยโอ้ยของ ไอ้พี่
เก็บตรงนี้ได้เนาะ
โบ๊กโบ๊กเรายิงโบ๊ก
ไอ้โป๊ก
โอ้โบ๊กครับพี่ เนาะโบ๊กโบ๊กมันจะพี่ก่อนตรงนี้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 ซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้เหี้ยมัน
เหี้ยเก็บปืนก็คือไปเล่นไรเนี่ย
แคบอะ ตกใครวะตบไปเหี้ยโป๊กเนี่ย
เอาพี่
กูบอกเลย โอ้เป็นสิบ
โอ้ยาก็ไม่มี
โคบเยอะ
ตบไม่ใช่ตบนะคือไม่เก็บตบนั้น แล้วกันแถบอ่ะ ไอ้เหี้ยควันมันกี่ชั่วโมงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วบ้านมียาปะ
ดูแต่ผมไปช่วยเขาซิว่า เดี๋ยวกันนะพี่
เอากระบอกอ่ะกระบอกอ่ะ
อยู่
เว้ยเว้ยรอจับเลยรอเลย
วายเก็บบ้าน อย่าปิดประตู ตายไหมพี่ตา
ตาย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 
โอ้ยโดดไม่ขึ้นมาขาสั้นอยู่มาตัวเฮ้ยตบใครวะเนี่ย
ไอ้ซิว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 
เออใครมีกำแพงมา
เรายังไหวเรายังไหวเรายังไหว
เอ้า
ซิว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 หมด ซิวเกี้ยงซิวเกี้ยง
จ้าบ้องไฮใครร่วงมาไม่ได้เต็มเลย
เฮ้ยของเต็มหมดเนาะ
หายโคตรเยอะเลย
รอเลย
พี่ใครทำกำแพงไม้ได้ไม่หินได้ อุ้ยตกที่ตกใครวะ
เออเก็บได้นะเก็บได้นะตรงนั้น
ตาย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 
ตาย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 
โอ้ จ้ามาอยู่ปลาโคตรอะไรอ่ะ
ชี้แรงไม่ไหวยาหมดเนาะ
ใหญ่ในรัวพี่ เตียงกูมีปะ
เฮ้ยใครมีบังเกอร์ไหมอีกวะ
เออ ไม่มี
เอาเหี้ยกูวางบังเกอร์ผิด
แล้วศพกูอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้
มีชีวิต32 วิ
พี่ชาเราชีวิตเพียงแค่1 วิอ่ะ เกิดมาด้วยบ้องไฟ
มันพยายามจะเข้ามามันพยายาม
แต่มีหน่วยเดียวไม่มีหน่วยเดียว ผมตาย
โอ้โหชีวิตมันสั้นแต่ว่า
โอ้ยศพกูอยู่ไหน
รอเตียงเป็นนาที ปีเลยเนี่ย
เออมัน
เอ้ยมันวางป้อมปืนวางป้อมปืน <laughs>
ปีน
เหี้ยโอ้ตาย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 
พี่ต้น
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงปืนให้ โอเคปืนแตกปืนแตก
โอ้ยเหี้ยเอ้ยวางยากจัด เฮ้ยใครโดนบ้องไทยวะเมื่อกี้ ทีมเราด้วย
เหี้ยโคตรแรกผมนี่แหละ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่ไม่ใช่ครับผมโอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ติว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 
ติวยับยับติวยับ โอ้อ้าว
ติวติวติว
โดน F1 เพื่อนตัวเองครับ
ซิวไปเลยซิวเลยซิวแบบไหนก็ได้ซิวไปก่อน
หน่อยน้องชาย
ตามรอยเลย
พี่โต้ตายเดี๋ยวผม
ติวได้อย่างเงี้ยไม่รู้คืออะไร
ไม่เป็นไรพี่ซิวไปเถอะพี่ซิวไปเลยซิวเลย
ขอยาขอยา
ยาผมเหลือ2หลอดแล้วพี่หมดแล้ว
บัวบางงานบัวบางงานตายเดือดข้างล่างเลย
ตาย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 
สวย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 
ไม่มีค้อนช่วยมาเคาะอะไรเลยพี่
โอ้จะตายไอ้เหี้ย เฮ้ยผมล้มในประตูอะใครก็ได้มาดึงหน่อยได้ไหมอะตรงเตียงเลยอะ
เชี่ยเลย
เฮ้ยมันมีวิธีเก็บของเร็วๆไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครเปิดประตูอะ
ทำยังไงนะ
ไปท่อนเลยวะไอ้เหี้ยรอ
ดูได้เลยดูได้เลยดูได้เลย
ไปแบตระดับ
ดูได้เลยดูได้เลย
มีคนยิงกันเองระวัง
กำแพงไหนนะ
เฮ้ยพี่ระเบิดติด ระเบิดติดพี่
ได้มาได้มาไอ้เหี้ยได้มา
ไอ้เหี้ยผมจะเปิดประตูให้แม่ง
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะไฟเต็มเลยเอาไปเอาไป นี่นี่ ไอ้ วิ่ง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 หลังหลังวิ่ง
ติวหมดติวหมดกลับไปเหมือนเดิมแต่ไม่รู้เหมือนเดิม
ไปไปพี่ซิวก่อนซิวก่อน
ดูดิเสียงคอได้เรื่อย
โอ้พี่ชายบ้านแตกแล้วเนี่ย
ไม่
อุ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ๆทำมาเป็นทำมา
ล้มว่ะไอ้สัตว์เอ้ยแม่งบนบ้านไม่ยิงกันน่าเยอะนั่นแหละ
ไม่มีบังเกอร์ไม่มีบังเกอร์ที่ช่วยอะไร
บ้านมันเงียบกริบเลย
ต้นปืนเย็ด เอาปืนทำไม
ตายสองเหรอ
สวยสวยสวย
ตายสามตายสามตายสามเฮ้ยโอ้โห F1 เหี้ย กูอยู่มาตั้งนานโดน F1 ลูกเดียวเหี้ย
ไม่เพราะว่ามันจะเพื่อนก่อนเหรอแบบ later we come อ๋อมันแค่เหมือน มันบอกว่ามันจะไปกลับไป raid บ้านไอ้บ้านมันอีกรอบหนึง
บ้านใคร
EW อ่ะบ้าน ILO อ่ะมันจะไป raid บ้านมัน
ผมพิมพ์
เฮ้ยพี่ได้ศพจอแดนพี่ได้ศพจอแดนพี่ได้ศพจอแดน
ขอ
ฮัลโหลใครยิงอะไรอ่ะกูซิวลูกฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
ไอ้ uncle บ้านมันไม่ถึงหรอกไอ้นี่ไอ้ป้อมปืน
เดินไปเดินไปเดินไปเอ้ยใครเก็บแล้ววะ
เยสเอ้ามันนี่บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวบ้านแต่อันนี้ไงมันเลทบ้านเรา30 คนเนี่ย
แตกแล้วป้อมปืนเดินเลย
แต่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
แต่
โอ้ยผมโดนแนวเข้าหัวตาย
แตกแล้วแตกแล้ว
ตรงไหนวะ
ถ้าบ้องมันเยอะกว่านี้เราน่าจะแตก
มาก
โบ
จุกอยู่จุกอยู่ นี่จุกได้ด้วยเนี่ย
แค่แหว่ง ก็เหี้ยละกูนะไม่สนุกกับพวกมึง
หลังนี้เหรอ เหี้ยใครขับบอกว่าโคตรเท่เลยชอบอ่ะ
เดี๋ยวยิงคนที่สองยิงคนที่สองมาเดี๋ยวยิงคนที่สองพี่อาร์มไออาร์มรอ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
อย่าลุกนะอย่าลุกนะอย่าลุกนะยิงเสร็จลุกเดินหนีด้วยยิง เดินหนี
เดินหนีเดินหนีเดินหนี
เดินหนีเดินหนี
ถอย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 
แตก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 สวย
ออกประตูอีเวเลย
ลงแรง
แห้งเลยพวกเราไม่ได้
คิดว่าสนามบีบีกัน โคตรเหมือนเลยสนามบีบีกันปะเนี่ย
กำแพงเต็มไปหมดเลย
เยสทีจีมาแล้ว
เนี่ยจีแล้ว มาแล้ว
ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน ที่พวกผมชนะครับ เหมือนว่ามีคนมา raid ลุงลุงเลยต้องกลับไปกันนะครับ แล้วผมก็รวมพลกันเพื่อที่จะไป GG ลุงนะครับ แล้วก็อยากจะขอถ่ายรูปสักนิด แต่ ลุงไม่อยู่
MS
บาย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 
บายบาย
เขามาเคาน์เตอร์นะเขาบอกเขามาเคาน์เตอร์นะ โอ้ยไอเวียดดอกเดอะสิบฮัลโหล
เออไทยทั้งหลังเลยปะน่ะ
ลุง
บ้านเราล่างเล็ก
ความอะไรขนาดนั้นนะ ขอคุยกับลุงหน่อยลุงหลับยัง
ครับผมไม่ครับ
ลุงหลับยังครับ
ลุงไป training ครับผม
ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน คนในตี้เขาบอกว่าลุงไป training ก็อยากจะบอกลุงว่า สนุกมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็คือถ้าลุงดูคลิปผมก็สุดยอดมาก คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน การโดนลุง raid มีเพียงเท่านี้ครับ จบเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ผม stream อยู่ที่ช่อง Twitchpoppyswing อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันไว้ต่อไป บ๊ายบายครับ